เออ นี่พวกเธอเมื่อประมาณสองสามคาบที่แล้วอ่ะฉันเพิ่งเรียนวิชาอาเซียนศึกษามาอาจารย์เขาพูดถึงสนธิสัญญาเกี่ยวกับประเทศอาเซียนเลยพวกเนี้ย อ่าฉันสงสัยอยู่ตัวหนึ่งอ่ะไอ้ที่มันเรียกว่าอะไรนะแท็กแท็กอะไรนั่นน่ะ ที เอ ซี อ่ะพวกเธอรู้จักกันไหมอ่ะ
อ๋อไม่ใช่อาเซียนเหรอต้องถามไผ่แล้วไผ่เขาเก่งเขาตั้งใจเรียนมากวิชาอาเซียน
จริงป่ะไผ่เล่าให้ฉันฟังมั่งส
จริงสิจะบอกให้มันคือ
ิ
อ๋อ มันคือสนธิสัญญาไมตรีความร่วมมือในเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ มีสมาชิก อยู่ห้าประเทศ คืออินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเล สิงคโปร์ และไทย ได้ทำขึ้น ตอนพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อกำหนดหลักการพื้นฐานของความร่วมมือ ดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หลักการสำคัญสนธิสัญญา ซึ่งประเทศสมาชิกอาเซียนยึดถือและปฏิบัติยอมรับกันมาได้แก่ หนึ่ง เคารพในเอกราช การมีอำนาจประชาธิปไตย ความเท่าเทียมกัน ความมั่นคงทางดินแดน และเอกลักษณ์ทุกชาติทุกประเทศ สอง ปราศจาก การแทรกแซงภายนอกโดยการโค่นล้มอำนาจประชาธิปไตย หรือ บีบบังคับจากภายนอก สาม การไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกัน สี่ การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งหรือข้อพิพาทโดยสันติวิธี ห้า การยกเลิกการใช้ การคุกคามและกองกำลัง เดียเธอมีอะไรอีกไหมอ่ะ
อ๋อแล้วก็มี ก็เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะ ได้มีการแก้ไขสนธิสัญญาเพื่อเปิดทางให้ประเทศที่อยู่นอกภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถเข้าร่วมเป็นภาคีได้ซึ่งช่วยเสริมสร้างโครงสร้างความมั่นคงและสันติภาพให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นปัจจุบันที่เข้าร่วมเป็นภาคีในสนธิสัญญา เอ ที ซี ก็จะมีสมาชิกเอ อาเซียนทั้งสิบประเทศ ประเทศคู่เจรจาของประเทศและประเทศที่เข้าร่วมการประชุมอาเซียนว่าด้วยการเมืองและความมั่นคงในเอเชียแปซิฟิก เช่น ประเทศจีน อินเดีย ญี่ปุ่น รัสเซีย เกาหลีใต้ และนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย แคนาดา สหรัฐอเมริกา และสหภาพยุโรป ได้แจ้งข้อความจำนงอยากเข้าเป็นภาคีด้วยนะ
อ๋อ ที เอ ซี หรือสนธิสัญญาไมตรีและความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ก็คือการทำสัญญาร่วมกันเพื่อให้ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกิดความสามัคคีกันนั่นเอง ฉันเข้าใจแล้วแหละ ขอบใจพวกเธอสองคนมากนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา พามาชมศูนย์การเรียนรู้ อาเซียนของโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีกันนะคะ ไปเลย
แหล่งการเรียนรู้อาเซียนของโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานี อยู่ที่อาคารหนึ่งชั้นสาม โดยทั้งชั้นถูกจัดแต่งให้เป็นแหล่งการเรียนรู้อาเซียน ทางโรงเรียนได้ติดป้ายนิเทศต่างๆ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียน ทั้งด้านภาษาการทักทาย การแต่งกาย รวมไปถึงบอกเวลาท้องถิ่นของแต่ละประเทศเมื่อเทียบกับประเทศไทยด้วย ทั้งนี้ทำให้เห็นว่าโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีนั้น สนับสนุนนักเรียนในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเป็นอย่างดีค่ะ
That someday it would lead me back to you. That maybe all I need. Darkness, she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I never want.